ลองมา
ไปไปพ่อช่างช่วยลูก
เอาวะนี่ โอ้ยอย่าลืมแหละชาเนี่ยก็พอแห้งเนาะ โอ้ไอ้แบกูนี่เดือนนึงช่องชอบโอ้ยหิวอีกโด ยางไปผู้ใดผู้ใด
<laughs> แต่ว่ายันจะทับตัวเองก็ติเนาะ <laughs> ขนาดเทื่อละสอบยังพอแห้ง
ยังว่าลุกผู้ใดแล้วแหละแบบนั้น
ไปอยู่ไปเฮ็ดอันงานไปเฮาเรื่องกะเฮาเคยยกกะใต้ได้คู่มือคู่มือ นี่ ใช้งานส่งของนี่
ธรรมดาเนาะ
ได้คือกันไหน
ถนัดไผถนัดมันคือเพิ่นเว้าหั้นแหล้ว
แม่ขึ้นรถเนาะ
เช็ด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 โอ้ยอันนี้สองคนยังบ่ขึ้นอันนี้บ่ซ้ำน้องจ้อยซ้ำ เออ มาแต่หาหยังอะน่ะ กระปู
หลุดมือ
สบาย
สบายดีเด้อ
โดย
โต
ครบได้บ่ อ๋อ อันนี้ของไผจะเต็ม
เต็มของ
ของเขา
โอ้น้องจ้อย เห็นว่าน้องจ้อย
ฮึบ
เห็นแล้วว่าจ้อย
ไปแต่เช้าหัวนี่น้องไม้ โอ้มังหุงออกมาใช้ไปลากคนไปจักอันนี้ โอ้ก็ได้ว่าไปลากมังหุงคนมาพร้อมเนาะ <laughs> ออกเมื่อบ่บัดนี้ โอ้
โดย เขาให้ โดย
มายืนเรียงกันเด้อบัดนี้เด้อสิถ่ายรูปเด้อ ได้บอก FC ว่า พรุ่งนี้เริ่มบ้านน้องจ้อยแล้ว
เอาไปหน่อยเนาะเปิดภาพขึ้นมา โชคให้พี่น้องเอ้ย น้องๆเพิ่นพากันเฮ็ดหยังเด้น่ะเนาะ คนปูรถมาเนาะใส่รถไถบ่ เนาะ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเบิดกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ยว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็พบพ้อกันอีกแล้วกับช่อง YouTube น้องพัดไทย Channel โดยเนาะพบพ้อกันตอนนี้ก็อยู่ทางเฮือนทางซานของ น้องจ้อยเนาะพี่น้อง ก็เพิ่นสิขนนั่นปูนมาให้น้องจ้อยนี่บ่ พวกปูนไผพี่น้องเนาะ ปูนน้องจ้อยกับปูนน้องไทยลาว มาเบิ่งนำกันเนาะ น้องๆเพิ่น
เจ้าอยากเห็นของไก่เจ้า
ถอยมาเนาะ อ่ะ
อยู่เถอะ ครับนะ
ปูนไผอันนี้ฮะ สบายดีเด้อทุกคน
ปูนจ้อย
อ๋อ ที่เหลือบ่สั่งมาตอนนะฮะ อืม
แม่น ที่ให้น้องๆเริ่มเฮ็ดได้เพราะว่าเพื่อน้องฉลาเพิ่นหยุดอยู่ได้เพิ่นเอาน้ำเข้าได้มัน
บ่มีงานเฮ็ดบ่
ให้น้องมาเฮ็ดอยู่นี่ มื้ออื่นพุ่นน่ะ
เอา โดย มื้ออื่นบ่สิเริ่มก่อเฮือนน้องจ้อย อ๋อ
แม่ เดี๋ยวมื้ออื่นยังสิเฮ็ด อันนี้คือว่าน้องๆเอาน้ำเข้าหลังนั้น
โดย
สมมุติว่าเฮาเอาเข้าได้เพื่อเฮาสิรอให้มันแห้งอีกก็โดนเติบเด้ เป็นอาทิตย์
เป็นทิศอยู่แล้วเนาะ <laughs> หาเฮือนน้องจ้อยนี่ยังเป็นทิศ
แม่น
อืม ขาด
พอได้กระปุก
อืม ให้ดอกมีแต่คนแข็งแรง โอ้
เออ ขาอ่อนน่ะน้องจ้อย เออลอยน้ำแต่เช้าโพด ขาอ่อน
อืม <laughs> อืม
<laughs> มาแล้วบัดนี้ไว้เฮือนไผเฮือนมัน เทชื่อมาไว้เฮือนน้องเท กระดาษไว้เฮือนกระดาษน้องลองชื่อมาก็ไว้เลย
อืม <laughs> ก็ได้เอาไว้กลางน้องพวดมันลอยอยู่พู เฮ็ดเฮือแล้วก็ไว้กลางน้องเพราะของน้องถวยเนาะมันจังบ่คือหมู่ อืม
เอาอีกเที่ยวนี้ก่อนทีละ
ยังบ่เบิดบ่ เอา
ยังอีกเที่ยว เดี๋ยวคนเบิดหน้าปูนน้ำหันมานี่ทางกลางปุ่มเนี่ยเพิ่นมาที่ บ้านของเราคนนี้เพิ่นเลย
อืมเบิ่งทดสอบ 2 4 6 8 9 9สอบก็คือ10สอบ ใจขึ้นน้ำแน่ ขี่น้ำขี่น้ำ ขี่น้ำขึ้นน้ำก่อนดีๆไม่
มามามา จับดีๆได้
ค่อยได้ ค่อยได้ค่อยได้ โอ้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 คือบ่นั่งคือบ่นุ่มคือรถตู้ซิดเลยวะ <laughs> บ่มันคือบ่นุ่มคือรถตู้ซิดอะดิฮะ คือเต้นแฮงแท้วะ โอ้
ยักษ์เขามีรอยซอยใจมันนุ่ม
รถตู้ซิดคือขี่คือว่านั่งนอนสบายแท้ บ่น้องจ้อยมันก็บ่คือกัน คือว่าสี่ตีนคือกันมันบ่คือกันนี่เนาะ โอ้ย อ่ะน้องเอ้ย ແກ່ໄດ້ເທື່ອລະຈັກສອບມື້ນີ້?
ອັນນີ້ນະ ເຈັດ ເກົ້າ.
ເກົ້າ.
ເຈັດບໍ່ໄດ້ເກົ້າ ເກົ້າ.
ຄືໄດ້ໜ້ອຍແທ້?
ຢ່າລຸນໃຫ້ນະ.
ແກ່ເຂົ້າໄດ້ເທື່ອລະຈັກສອບ ແກ່ເຂົ້ານີ້ເທື່ອລະເກົ້າ.
ກວ່າແລ້ວ 10 ປາຍ.
ເຂົ້າຫາໄດ້? ອ້າວ ປູນມັນ 50 ໂລເນາະ. ເຂົ້າບາງເທື່ອກໍບໍ່ຮອດໄດ້ເຂົ້າເນາະ.
30 ປາຍ.
ເພາະວ່າເຂົ້າມັນເປັນເຂົ້າເປືອກ ບໍ່ແມ່ນເຂົ້າສານ. ປິດມາ ປິດມາ ນ້ອງຈ້ອຍ ຖ່າຍຮູບ ຖ່າຍຮູບກ່ອນ. ເຊັດ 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 ຄືເປັນຮອດໜ້າຕົວເອງນີ້. ໂອ້ໂຫ ຢູ່ເມືອງໄທເລີຍນັ່ງແຕ່ລົດຕາກແອ ມາຢູ່ເມືອງລາວແລ້ວຂີ່ແຕ່ລົດໄຖ. <laughs> ຢ່າໄດ້ ຢ່າໄດ້ ຢ່າລົງໜອງໄດ້ ດຽວສັດລົງໜອງຊະດອກ. ຖອຍ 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 ພໍແລ້ວ ອຶບວ່າ
ໄດ້ແລ້ວລູກເອີຍ ນີ້ເພິ່ນວ່າຍ່າງມານີ້.
ເອົ້າ ຜູ້ໃດສານີ້? ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ເບິ່ງວ່າຜູ້ໃດ?
ຮະ? ຄືໄດ້ວ່າປະທານມາແຕ່ໃສອັນນີ້ເນາະ. ຊິເທນີ້ບໍ່ມື້ນີ້?
ປະທານມາຄຸມພໍ່ຊ່າງພຸດບໍ່? ເທນີ້ແຫຼະລູກເອີຍ ມື້ນີ້.
ໂດຍ.
ເທນີ້ມື້ນີ້ ລູກວ່າແນວໃດນີ້ນະ?
ຫື?
ພໍບໍ່ ສີ່ສອບເຕັມທີ່?
ຈັ່ງວ່າແລ້ວເນາະ <laughs> ບໍ່ແມ່ນຊ່າງ ຕ້ອງຖາມເຈົ້າແລ້ວ.
ຖາມເຂົາເປັນເຈົ້າລູກລະ
ໄປບໍ່ຮູ້ແລ້ວ.
ຊ່ຳນີ້ ຊ່ຳນີ້ໄດ້ຫາຢ່າງລະເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ. ແຮງອີ່ຫຼີນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງແລ້ວ.
ຄັກເຂົ້າໄປເນາະ ເຂົ້າໄປແລ້ວພໍຈະ
ຍອມໄດ້ເນາະ ຍອມໄດ້.
ໂອ້ຍ
ໂອ້
ປັບໃຫ້ມັນພຽງກ່ອນບໍ່?
ປັບໃຫ້ພຽງ. ປັບ ແຮງນະ.
ນ້ອງຈ້ອຍຄົນດຽວເລີຍ ນ້ອງຈ້ອຍເນາະ.
ເກັ່ງໄດ໋ນ້ອງຈ້ອຍ.
ແຮງເກີນອີ່ຫຼີ ເທື່ອລະສອງເອົານະ ໃສ່ຫົວພ້ອມ ໃສ່ບ່າພ້ອມ.
ຢ່າ ຊິເຈັບລົງມາໃຫຍ່ ນັ້ນໃຫຍ່ຮະ.
ໜັກໃຫຍ່
ຄືດຽວວ່າໃສ່ຫົວໜຶ່ງ ໃສ່ບ່າສອງ ສອງຂ້າງກໍເປັນສາມ.
ຫິ້ວອີກເນາະ.
ຫິ້ວອີກເນາະ.
ແມ່ນ ຫິ້ວພ້ອມ ວ້າ ຢ້ານດັງກວ່າເກົ່າແລ້ວນ້ອງຈ້ອຍເນາະ ຢ້ານເປັນຕຳນານເລີຍ ສ້າງຊື່ສຽງໃຫ້ປະເທດລາວເລີຍບໍ່ຈັກ. <laughs> ເອົ້າ ຍັງບໍ່ມີຄົນເຮັດໄດ້ເດ້ຊະ.
ເບິ່ງ ຂ້ອຍຊິເຮັດກ່ອນ.
ເອົາ ລອງເບິ່ງດູ. ໂອ້
ໄປ ໄປ ພໍ່ຊ່າງ ຊ່ວຍລູກ.
ເອົາວະນີ້ ໂອ້ຍ ແຫຼະ ຊ່າງກໍແຮງເນາະ. ໃຫ້ແບກປູນອີກເບື້ອງໜຶ່ງສອງຊອບ ໂອ້ຍ ຫິ້ວອີກໂດ ຍ່າງໄປບໍ່ໄດ້ບໍ່ໄດ້.
ແຕ່ວ່າຢ້ານແຕ່ທັບຕົວເອງກະຕິເນາະ.
ລຸກບໍ່ໄດ້ແລ້ວແຫຼະແບບນັ້ນ.
ຂະໜາດເທື່ອລະສອບຍັງພໍແຮງ.
ໄປເຮັດອັນງານ ໄປເຮົາລຶ້ງກະ ເຮົາເຄີຍຍົກກະໄດ້ໄດ້ຄູ່ມື້ຄູ່ມື້.
ທຳມະດາເນາະ.
ເຮັດງານສົ່ງຂອງນີ້
ໄດ້ຄືກັນໄດ໋.
ຖະໜັດໃຜຖະໜັດມັນ ຄືເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ຂຶ້ນລົດເນາະ.
ເຊັດ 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 ໂອ້ຍ ອັນນີ້ສອງຄົນຍັງບໍ່ຂຶ້ນ ອັນນີ້ບໍ່ຊ້ຳນ້ອງຈ້ອຍຊ້ຳ.
ຫຼຸດມື.
ບໍ່ຊ້ຳນ້ອງຈ້ອຍອັນນີ້.
ນີ້ໄດ໋.
ເຕັກ
ນີ້ ນີ້ ມາຂ້ອຍຊິຈັບກ້ອງເຈົ້າໄປຍໍເບິ່ງ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍເກງໃຈ ມັນຊິແລ້ວເລີຍ. ຂ້ອຍຢ້ານຊຸເຈົ້າອັນໜັກຈັບກ້ອງຮະ. ແມ່ນ ແມ່ນ.
ກ້ອງໜັກເນາະ. ເຫັນໂລດ ກຳລັງມີເຫື່ອມີແຮງ. ຂະໜາດເຖົ້ານີ້ກໍຍັງ
ກຳລັງມີເຫື່ອເນາະ.
ອັນຜູ້ເຖົ້າເບື້ອງລະສາມບໍ່ໄດ້ອີກວ່າ. ເອົາ ເອົາແຕ່ກະສອບໄດ້.
ໄປ ໂຊນະ
ໂຊລອງເບິ່ງເນາະ.
ໂອ້ ຂະໜາດແຕ່ລະສອບໄດ້ 20 ພຸ້ນແລ້ວ.
ໄວລຸ້ນໄດ້ເປັນຮ້ອຍພຸ້ນແຫຼະ ຄັນວ່າແນວນັ້ນ.
ອ້າວ ຢູ່ເອົາເປັນສອບ ຢ່າງທີ່ໄດ້ແຕ່ສາມນີ້. ເຈົ້າໂລກເປັນຮ້ອຍໄປແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ ນ້ອງຈ້ອຍ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ຮຶບ ລອງ
ໄປທາງນັ້ນລູກ ກິນພະລາ. ເອີ
ອັນນີ້ກໍຢາກເຮັດ ເຈົ້າກໍຢາກເຮັດ ຂ້ອຍກໍຫຼາຍມື້ແລ້ວບໍ່ໄດ້ເຮັດນີ້ລະ. ຫຼາຍ ເອົາຢູ່ນີ້ ບໍ່ຢາກຫຼີກພຸ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ນ້ອງຊະລາບໍ່ຢາກຫຼີກໄດ໋ ມີຫຼາຍຊົນຕຳກັນ. ເອົາຂອງມາໃຫ້ເດີ ສີ່ສອບ
ສີ່ສອບມັນນະ. ໂອ້ ເອົາເອງ ກັບສະວິງຫອບລະຂ້ອຍ.
ເນາະ ເຫັນນີ້ ຫຼາຍ ໝົດຫຼາຍຫຼັງເລີຍເນາະ.
ບໍ່ເມື່ອຍດອກ.
ຢູ່ບ້ານນັ້ນຈະໄປບໍ່?
ຮະ?
ຢູ່ປະດາມ
ຂ້ອຍແລ້ວ.
ໂອ້ ນ້ອງຈ້ອຍມາອີກແລ້ວ. ອໍ ໂທ້ ນ້ອຍແຕ່ໂຕຊື່ ນ້ອງຈ້ອຍນີ້.
ໂອ້
ຄັນຂ້ອຍນີ້ເສັດແຕ່ສອບແລກ.
ຄົນລະສອບ ຄົນລະສອບ.
ຊິແລ້ວແລ້ວບໍ່?
<laughs> ຈ້ອຍ
ຂອງເຈົ້າກໍຍັງບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ຮະ?
ນີ້ນະ ປູນເຈົ້າກໍຍັງບໍ່? ຄືວ່າເບິດແລ້ວຂອງເຈົ້າ.
ຍັງ.
ເນື້ອນ້ອງດາວຫັ້ນໃດ. ຂອງໃຜສະສີ່ສອບຫະ?
ຄັກເລີຍ.
ໂອ້ ນ້ອງເທມາແລ້ວ ນ້ອງເທ ນ້ອງເທກໍ ອໍ ໄປບາດ ຕິດ ໄປຕິດ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ
ໄດ້ບໍ່? ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ສາວ ມາແຕ່ຫາຫຍັງຫັ້ນນະ? ກະປູ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ
ໂຕ
ກົບໄດ້ບໍ່? ອໍ ອັນນີ້ຂອງໃຜເຮັດ?
ເຕັມຂອງ.
ໂອ້ ນ້ອງຈ້ອຍ ເຫັນບໍ່ນ້ອງຈ້ອຍ?
ຍັງມາ ເຫັນແລ້ວບໍ່ຈ້ອຍ?
ໄປແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນນີ້ນ້ອງໝາຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໝາກຫຸ່ງເອົາມາໃສ ໄປລັກເພິ່ນບໍ່ຈັກອັນນີ້.
ເຂົາໃຫ້.
ໂອ້ ກໍໄດ້ວ່າໄປລັກໝາກຫຸ່ງເພິ່ນມາພ້ອມເນາະ. <laughs> ອອກເມືອບໍ່ບາດນີ້?
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ເອົາລະ ຊິເຂົ້າໄປຫຼິ້ນນຳ. ເພິ່ນຫາກໍມາແຕ່ຂຸດກະປູພີ່ນ້ອງເນາະ. ບັງເອີນເຈີນ້ອງໝາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ສອງສາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຈັກ ຍ່າງໄປແນວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢຸດ ຢຸດ ຢຸດ. ຈັກໜ້ອຍປະທະກັນ ເພິ່ນໄວກວ່າໄດ໋ເນາະ. ໂອ້ ເສັດແລ້ວ ເອົາ ດັງໃຜດັງມັນເດີ. ນ້ອງຈ້ອຍວັດເຮົາດັງກັນນີ້ເນາະ. ອໍ ຂອງແທ້ເລີຍ. ໂດຍ ໂດຍ ຫັກ ຫັກ ຫົວຫັກ. ຫັກ ຫັກ ຫັກ. ດຽວສຸດທ້າຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ປູນ ແກ່ປູນມາໄວ້ພີ່ນ້ອງ ໄວ້ເຮືອນໃຜເຮືອນມັນ. ເຮັດ ເຮັດ ເລັ່ງຂຶ້ນອີກ ເຮັດ ລອງເບິ່ງໂລດ ຄັນຂາວໆ ຫາ <laughs> ລົດໄຖ ລົດໄຖ. ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ນັ້ນແລ້ວ ເຂົ້າຫັ້ນແລ້ວ ແຮງເນາະ. <laughs> ໂອ້ ໜັກເຕີບເນາະ ປູນເກົ້າສອບ 10 ສອບບໍ່ 100 โล ຜູ້ກວ່າແລ້ວເນາະ 100 ໂລ ພັນໂຕນໜຶ່ງ ໂຕນໜຶ່ງເນາະ 100 ໂລບໍ່ ສອງສອບມັນກໍຮອດແລ້ວເນາະ. ໂຕນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ນບໍ່? ພັນໂຕນ ບໍ່ແມ່ນແລ້ວເນາະ ພັນໂຕນ ໂຕນໜຶ່ງ.
ເຈົ້າຫາແນວມາຄຸມເດີ ຖ້າຝົນຕົກ ຄືຊິບໍ່ຕົກດອກຍາມນີ້. ເວົ້າກັນໄວ້ເນາະ ໄດ້ເທື່ອເຮົາ
ວ່າ ອາກາດເນາະ ແລ້ວແຕ່ເພິ່ນຊິມາໄດ້ນະ ບໍ່ຍາກດອກ ທ່ານເຈົ້າກໍ ຄັນຝົນຕົກເຈົ້າກໍມານອນກອດເອົາ.
ແລ້ວເດ້ ວ່າຈັກໜ້ອຍມື້ອື່ນບັດອັນ
ເຄິ່ງໜຶ່ງ
ມັນຊິບໍ່ແຫ້ງ ອັນ ໄປທາງພຸ້ນລາວຊິເຮັດແລ້ວ ກຳແຫ້ງກັນເຮັດຕອນແລງ.
ຮະ
ແມ່ນ ຄົນມາໄວ້ມັນກໍດີອີກຢ່າງໜຶ່ງ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ໄປໄກ ບັດເຮົາມັນເຮັດວຽກ ແມ່ນ ໄວ້ເຮືອນຕົວເອງອີກແລ້ວ ອີຫຍັງກະມີແລ້ວເບິດແຫຼະ ເຮືອນກະຫຼັງຄາ ແຕ່ກີ້ຍັງວ່າ
ແນວໃດກໍເຮົາຍັງຊິນັ້ນຢູ່ເນາະ. ກໍເບິດປູນອັນນີ້ນະຢາກແລ້ວ.
ແມ່ນ ຫາເຮືອນນ້ອງຊາຍຫຼ້າຍັງເຫຼືອບໍ່ປູນ 20 ສອບກໍຍັງເຫຼືອເນາະ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນເກືອບເປັນ 20 ຜູ້ປະຈັກ
10 ປາຍ
18 ນະ ເຜີໆແລ້ວ. ຄັນນ້ອງຈ້ອຍລັກໄປຂາຍນຳກໍບໍ່ແລ້ວ <laughs> ລັກໄປຂາຍກ່ອນນີ້ບໍ່ແລ້ວ. ໂອ້ ໃສ່ສົ່ງອີກບໍ່ຫະ? ໂອ້ ໃສ່ສົ່ງໃໝ່ອີກເວີຍ.
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ສົ່ງແນ່ ລອຍຂວາມໜອງໄມ່ເທົ່າ ລອຍແຕ່ໂຕເລີຍນະ.
ໃສ່ໃຫ້ ໂອ້ ສົ່ງໃນກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່ເລີຍ. ປ້າໂທ້
ເຢັນ ເຢັນຄັກເນາະ.
ເຢັນ ເຢັນ ເຢັນ.
ໂອ້ ອີ່ຫຼີນ້ອງຈ້ອຍເນາະ
ປາແຫບເອົາອີກແລ້ວ.
ເນາະ ຍັງສອບສຸດທ້າຍ ສອບສຸດທ້າຍ. ຮຶບ
ມາຢືນຮຽງກັນເດີ ບັດນີ້ເດີ ຊິຖ່າຍຮູບເດີ. ໄດ້ບອກ FC ວ່າ ພรุ่งนี้เริ่มบ้านน้องจ้อยแล้ว ເອົາມາ ມາຢືນຮຽງກັນ.
ຄືມືດແທ້ທາງ
ພີ້ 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 ເຂົ້າມາພີ້ ມາຢືນພີ້. ແມ່ນ ແສງມັນຈັ່ງເຂົ້າ ຊັ້ນລະແສງບໍ່ເຂົ້າ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ບັດນີ້ເນາະ ເຮັດວຽກເຮັດງານຕໍ່ ເຂົ້າຕໍ່ບໍ່ບັດ?
ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາບໍ່ນ້ຳເຂົ້າຫະ?
ຍັງ ຍັງ ຍັງ.
ໂອ້
ຕໍ່ມື້ນະ ຈັ່ງຄ່ອຍວ່າກັນໃໝ່.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປຊະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນີ້ມັນກໍເພິ່ນກໍປັບດິນປັບຫຍັງກໍແລ້ວບໍ່ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮືອນເພິ່ນກໍປັບແລ້ວບໍ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າມື້ອື່ນເນາະ ຕຽມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຽມກໍ່ເຮືອນນ້ອງຈ້ອຍເລີ່ມພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກໍເອົາປູນມາໄວ້ພີ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບນີ້ກໍຄືຊິປະມານນີ້ແຫຼະເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ໂດຍ ດຽວຖ້າເບິ່ງຖ້າຊົມກັນມື້ອື່ນເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນເນາະ ຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.